พามาดูอาการนะครับ ของมือถือนะที่ 13T Pro นะฮะ อันนี้ก็อายุประมาณปีกว่าๆนะครับ ก็ใช้งาน จะว่าหนักมันก็ไม่หนักนะ เพราะตอนนี้ 512 ใช่ไหมฮะ เราก็ใช้ไปประมาณแค่ 300 กว่า นะครับ 300 กว่า ก็ประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่พบเนี่ยมันน่าเสียดายเสียใจ นะครับ รูปวันที่ 18 นะครับ ผมพาน้องอังเปาไปเที่ยวฮ่องกงนะครับ ถ่ายเป็นวิดีโอไว้เยอะเลยนะครับ เนี่ยเขตปกครองพิเศษฮ่องกงนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมีโชว์รูปนะ แต่ว่ากดเข้าไปดูเนี่ยมันแบงค์หมดเลยเนี่ยมันเป็นสีขาวหมดเลยนะครับ ขึ้นว่า ไม่รับรองรูปแบบและไฟล์เสียหาย หรือไฟล์เสียหายนะครับ เนี่ยอันเนี้ยก็เสียดายมากนะครับ โอนย้ายยังไงก็ไม่นี่นะ ไม่พบนะฮะ เนี่ยอันที่มันใช้ได้มันก็คือใช้ได้นะครับ แต่พอมาถึง รูปน้องนะครับ ที่เราไปเที่ยวกันเนี่ยมันไม่มีนะฮะ มันไม่มีก็เสียดายเนี่ยไฟล์ที่ฮ่องกงเสียหมดเลยนะครับ เราคิดดูว่าเราเป็นเด็กครั้งเดียวนะครับ แล้ว ความทรงจำตรงนั้นมันหายไปเนี่ยฮะ กับที่พนักงาน Xiaomi ที่ฟิวเจอร์นะบอกว่าผมใช้งานหนักเกินไป ก็ขำดีนะก็ฝากถึง Xiaomi ด้วยนะก็ดูแลพนักงานนิดนึงนะว่า คุณมาโยนบาปให้ลูกค้าเงี้ยโดยที่คุณไม่ดูเลยเหรอว่าเครื่องของคุณเนี่ยฮาร์ดแวร์กับซอฟต์แวร์มันมีตรงไหนที่มันผิดพลาด แทนที่คุณจะเอาไปพัฒนาคุณมาโยนบาปให้ผมหาว่าผมใช้งานหนักเกินไปนะฮะ ก็ตลกดีเพราะว่าผมใช้มาตั้งแต่ 10 นะฮะ T10 ผมใช้มาตั้งแต่ 10 นะฮะ 12 ตัวนี้ในไทยไม่มีนะผมยอมกดสั่งจากอาลีมานะครับ เพราะว่ามันพิเศษนะครับ มันสวย นะครับ เรามาถึง 13 เนี่ยปัญหาเยอะมากเลยนะครับ เคยไปเคลมแล้วก็ไม่หายนะฮะก็เลยไม่รู้ว่า เกิดจากอะไรผมก็ ด้วยความที่ว่าเราไม่อยากให้มันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกเราก็คิดว่าเราจะเปลี่ยนเครื่องนะเราก็ซื้อเป็น14มาก็คือเครื่องที่ผมถ่ายอยู่นั่นเองนะฮะ ส่วนตัว แพด5นะก็ยังใช้งานได้ดี พวกนี้นี่ผมใช้งานเกือบเต็มความจุทุกเครื่อง นะครับเพราะว่า ด้วยไฟล์งานมันเป็นวิดีโอผมก็จะถ่ายเป็น 4K เป็นอย่างน้อยนะครับแล้วก็ ปริมาณงานที่เยอะนะครับแล้วก็รูปแบบที่เราตัดเนี่ยเราอัพแค่วันละ1คลิปเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงานมันก็จะดองๆไว้อยู่ข้างใน ซึ่งจริงๆแล้วผมก็มีฮาร์ดดิสก์ SSD อยู่2ตัวนะ1เทรา2ตัว ก็พยายามถ่ายงานออก นะครับ แต่ที่ผ่านมามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเว้นในตัวเนี่ยแหละ 13T Pro เนี่ยแหละผมเบื่อนะครับ เบื่อเพราะว่าเนี่ยความทรงจำดีๆของผมที่ฮ่องกงเนี่ยมันหายไปเลยนะครับตลกดีนะครับ แล้วก็มาโยนบาปว่าผมใช้งานหนักเกินไปเนี่ยฮะเนี่ยผมไปเนี่ยตึก ที่ไหนตึก Transformer นะครับก็ไม่มีภาพนะครับเสียดาย ไปมาเก๊านะครับเนี่ยมาเก๊า เนี่ยลูกผมวิ่งเล่นอยู่หน้าโบสถ์เซนต์ปอลนะครับ ก็หายไปนะครับ ก็ไม่รู้จะยังไงนะครับแล้วเล่น มาพูดว่าผมใช้งานหนักเกินไปนะก็ฝากถึง บริษัท Xiaomi ด้วยนะครับว่าเครื่องคุณใช้งานได้แค่นี้หรือเปล่านะถ้า ที่ผมใช้งานมาก็4 เจน 5 เครื่อง นะครับก็ไม่เห็นมันจะเป็นอะไรนะครับ ก็ รอดูต่อไปนะเพราะว่าตอนนี้ผมก็ซื้อเป็น14 Ultra นะก็คือเน้นถ่ายรูปนะครับลองดูนะครับ แล้วถ้ามันยังมีปัญหาอีกไม่หายอะไรเงี้ยก็คงจะต้องออกจากแบรนด์นี้แต่ผมเชื่อว่าเขาก็น่าจะดีแหละตัวเนี้ยนะครับ พูดอะไรพูดให้ดีนะฮะคิดให้ดีก่อนพูดนะคุณพนักงานคุณบริการลูกค้าคุณพูด โยนบาปให้ลูกค้าเงี้ยไม่สวยเลยผมไม่เคยโยนบาปให้ลูกค้านะครับ ผมจะอธิบายเป็นเหตุเป็นผลนะอะไรที่มันเกี่ยวข้องอะไรที่มันเป็นงานของผมผมจะพูด อธิบายแล้วก็ถ้างานมันมีปัญหาผมจะรับผิดชอบนะผมจะแก้ไขนะครับ ลูกค้าพูดเนี่ยผมบอกเลยเอามาดูครับไม่มีปัญหาครับเอามาดูไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนไม่ชอบการปฏิเสธ แล้วก็ไม่ชอบถูกปฏิเสธด้วยนี่คุณยังไม่ทันอะไรคุณปฏิเสธผมละ นะครับเนี่ยมันก็เห็นกันอยู่นะผมก็ไม่รู้ว่าผมไปเซตอะไรผิดหรือเปล่าซึ่งก็ไม่น่าจะใช่ เพราะว่าผมใช้ฟังก์ชันการโอนถ่ายข้อมูลมา ในเครื่อง 14 ที่ผมกำลังถ่ายอยู่นะครับ ไฟล์พวกเนี้ยก็ไม่ถูกโอนถ่ายมา เพราะว่ามันไม่มีตัวตน มันมีแค่ตัวโชว์เท่านั้นเอง เนี่ยคลิปตอนนั่งเรือใช่ไหมไปมาเก๊าไม่มีนะครับ ไม่มี เสียดายนะครับ เสียดาย ก็รอดูนะครับว่าเขาจะเคลมหรือเขาจะทำอะไรให้ผมนะฮะ